ใบบุญ ใบบุญ มองกล้องหน่อยสิ นิดนึงนะ นิดนึงนะ หน่อยนะ หน่อยนะ นิดนึงนะ มองกล้องหน่อยนะ นิดนึง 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 หันมาเร็ว ใบบุญ หันมาทางนี้ สักนิดนึงสิ โอ้ย อ่ะ ไม่หันมา หันกล้องมาเองก็ได้ หนี อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ หนีกล้องเหรอ อ่ะ อ่ะ เอา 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 ดมอะไรเนี่ย เออ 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 น่ารักหน่อย นี่ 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 น่ารัก น่ารัก เดี๋ยวให้กินขนม เดี๋ยวให้กินขนม เก่งมาก เก่งมาก ไหนอีกมือหนึ่งสิลูก อีกมือหนึ่ง โอ้โห เก่งจริงๆ เก่งจริงๆ เก่งมาก หมอบ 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 ไหนหมอบก่อน หมอบก่อนเร็ว หมอบ หมอบ หมอบก่อน หมอบ หมอบ แล้วเดี๋ยวให้กินขนมลูก หมอบ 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 โอ้ย เก่ง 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 โอ้โห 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 เก่ง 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 เดี๋ยวให้กินขนมนะ เดี๋ยวให้กินขนมนะ ต้องล่อหลอกให้กินขนมเนี่ย